ฉุดไม่อยู่ บรูโน่ซิวแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์เดือนกุมภาพันธ์ บรูโน่ แฟร์นันด์ส มิดฟิลด์ชาวโปรตุกีสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดินหน้าคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นรายการที่ 3 ติดต่อกัน หลังผงาดคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปครอง จากผลงาน 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ บรูโน่ แฟร์นันด์ส มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปครอง จากการประกาศผลเมื่อวันจันทร์ที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 25 ปี โชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงให้กับปีศาจแดง นับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในตลาดหน้าหนาว ก่อนจะย้ายมายึดตัวจริง และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จากผลงาน 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 3 เกม พร้อมช่วยทีมเอาชนะเชลซี 2-0 และวัตฟอร์ด 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้บรูโน่เอาชนะคู่แข่งทั้งมาร์กอส อลอนโซ เชลซี ปิแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง อาร์เซนอล โดมินิก คาลเวิร์ต เลวิน เอเวอร์ตัน แมตต์ โดเฮอร์ตี้ วูฟแฮมตัน และนิก โป๊ป เบิร์นลีย์ ก่อนหน้านี้บรูโน่คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว 2 รางวัล ทั้งนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร และนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA